สวัสดีครับ อยู่กันที่ Gazzy 4x4 นะครับ วันนี้เรามีสเต็ปรถจัดช่วงล่างเต็มชุดใหญ่นะครับ มาให้ดูเป็นแนวทางว่ารถที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันเราสามารถอัปเกรดช่วงล่างไปได้ถึงระดับไหนบ้าง ซึ่งคันนี้เอาไปแข่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกัน เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ให้ดู ครับสำหรับเจ้า Revo ป้ายแดงคันนี้นะครับล้อยางนะครับก็ออกสไตล์ cross country นิดๆนะฮะแม็กเป็น Evo Sport ขอบ 17 นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง 265 70 17 BF Bullet KO2 ที่สำคัญที่อยากให้ดูคือช่วงล่างนะครับคันนี้ช่วงล่างจัดเต็มไปจริงๆนะครับใช้เป็นโช้คเบิ้ลนะครับเป็นโช้คเบิ้ลนี้เป็นงานสร้างจากทางเรา Gazzy 4x4 นะครับโช้คหลักเราใช้เป็นตัว OEM 2.5 Tune Series ซึ่งสามารถปรับระดับความนุ่มนวลได้ทั้งขายุบขายืดที่สำคัญนะครับโช้คเบิ้ลคันนี้เลือกใช้เป็น Fox 2.0 นะครับเราเบิ้ลเข้าไปกับปีกนกล่างอีกทีหนึ่งหลักๆในการเบิ้ลโช้คจริงๆแล้วเราเบิ้ลเพื่อจะให้โช้คตัวที่เสริมเข้าไปเนี่ยช่วยซับแรงนะครับจากโช้คหลัก 1 2 คือช่วยลดอาการ fade จากโช้คหลักนะครับก็คือมันจะแบ่งเบาภาระกันเรื่องความนุ่มนวลก็ต้องทำการเรียงวาล์วหรือเรียงชิมวาล์วใหม่ให้ดีนิดนึงเพราะว่าถ้าเอาโช้คที่เบิ้ลเข้ามาอยู่ๆก็เบิ้ลเข้าไปเลยก็อาจจะเกิดการกระด้างขึ้นได้นะครับขายึดพวกนี้ก็จะเป็นเหล็ก chromoly นะครับตัวนี้เราใช้ chromoly ทำจะเห็นว่าพิเศษกว่าคันอื่นๆที่เราเคยทำไปนะครับ ด้านหลังก็มีการปรับแต่งใหม่แหนบเราจะใช้แหนบของเจ้าตัวล็อกโคเป็นแหนบ3แผ่นซึ่งให้ความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นนะครับ โช้คอัพก็จะเป็น OEM 2.5 Bypass เรียกว่าจัดใหญ่นะครับคันนี้วัยรุ่นสุราษฎร์ธานีไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเรามีรถ1คันเราทำอะไรเพิ่มกับมันได้บ้างให้มันอยู่ในสเต็ปไหนหรือแบบไหนปรึกษาเราได้นะครับ Gazzy 4x4 หรือบริษัท Gazzy 4 Wheel Drive สุราษฎร์ธานีหรือบริษัท Gazzy 4 Wheel Drive จังหวัดตรังนะครับเรามี2สาขานะครับวันนี้ก็มีแนวทางการแต่งรถมาให้เพื่อนดูประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีคันอื่นที่มีทีเด็ดมากกว่านี้ยังไงเดี๋ยวเราจะเอาคลิปมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากครับ